สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่การเจาะลึกเนื้อหากันอีกครั้งนะครับ วันนี้เรามีโจทย์ที่ต้องบอกว่าท้าทายแล้วก็อาจจะแตกต่างไปจากปกติสักหน่อยนะครับ คือแหล่งข้อมูลที่เราได้มาเนี่ยมีแค่ชื่อหัวข้อครับ มาจากข้อเขียนเรื่องวิบาปกรรมคนโกหกต่อบิดามารดา แล้วก็มีหัวข้อย่อยกำกับมานิดหนึ่งว่าวิบาปกรรมต่อผู้พูดปดกับบัพพการี
ค่ะ แค่นั้นเลยเหรอคะ ไม่มีเนื้อหาประกอบเลย
ใช่ครับ มีแค่นี้จริง ๆ ไม่มีบทความไม่มีรายละเอียดอะไรเลย ซึ่งปกติเราจะเจาะลึกจากเนื้อหาที่มันครบถ้วนกว่านี้เยอะเลยใช่ไหมครับ
อืม ก็น่าสนใจไปอีกแบบนะคะ
ครับผมแต่นี่มันเป็นกรณีพิเศษที่ผมว่าน่าสนใจนะ เพราะแค่ชื่อหัวข้อที่แบบว่าดูแรง แล้วก็เจาะจงขนาดนี้เนี่ยมันก็กระตุ้นคำถามเยอะเลย
ใช่ค่ะ เห็นด้วยเลยค่ะ
ดังนั้นเป้าหมายเราวันนี้ก็เลยจะเป็นเหมือนการลองสำรวจเชิงตีความ หรืออาจจะเรียกว่าเป็นการทดลองทางความคิดดู ว่าแค่ชื่อเรื่องกับหัวข้อย่อยสั้น ๆ แค่นี้เนี่ยมันบอกอะไรเราได้บ้าง
อืม
มันสะท้อนความเชื่อค่านิยม หรือว่าแนวคิดอะไรที่อาจจะฝังอยู่ในวัฒนธรรม หรือสังคมที่สร้างคำพวกนี้ขึ้นมา เอาล่ะครับ เรามาลองแกะประเด็นนี้กันดูดีกว่า
เป็นโจทย์ที่น่าสนใจมากค่ะ เพราะแค่การตั้งชื่อหัวข้อแบบนี้ก็สะท้อนอะไรบางอย่างแล้วนะคะ การใช้คำว่าวิปาปกรรมเนี่ยควบคู่ไปกับบุพการี มันมีความแบบว่าหนักแน่น แล้วก็บ่งบอกถึงความเชื่อเฉพาะทางชัดเจนเลย ไม่ใช่แค่พูดถึงผลเสียของการโกหกทั่วๆไป
ครับ
สิ่งที่น่าสนใจเป็นพิเศษเลยคือ การเลือกใช้คำศัพท์ที่มีน้ำหนักทางวัฒนธรรมสูง อย่างคำว่าบุพการีเนี่ยค่ะ แทนที่จะเป็นแค่พ่อแม่หรือผู้ปกครอง
อืม จริงด้วยครับ
คำนี้ความหมายมันกว้างกว่าแล้วก็ลึกกว่านั้นด้วยนะคะ คือครอบคลุมไปถึงผู้มีพระคุณ ผู้ให้กำเนิดผู้เลี้ยงดู ซึ่งในสังคมไทยเราถือเป็นสถานะที่สูงส่งมากๆ
ครับผม
การเลือกใช้คำนี้ปุ๊บเนี่ยมันบอกทันทีเลยว่าการกระทำพูดปดในบริบทนี้เนี่ยถูกมองเป็นเรื่องที่ค่อนข้างร้ายแรง มีนัยสำคัญทางจริยธรรม หรืออาจจะทางศาสนาด้วยซ้ำมากกว่าการโกหกในสถานการณ์อื่น ๆ ค่ะ
อ๋อ เข้าใจเลยครับ พอขยายความคำว่าบุพการีแล้วภาพมันชัดขึ้นเยอะเลย งั้นเราลองมาแยกส่วนประกอบของหัวข้อนี้กันอีกทีนะครับ วิบากกรรมต่อผู้พูดปดกับบุพการี
ค่ะ
คำว่าวิบากกรรมนี้ถ้าจะอธิบายให้เข้าใจง่ายสุด ก็น่าจะหมายถึงผลของการกระทำที่ไม่ดี หรือที่เราเรียกกันติดปากว่าเวรกรรมใช่ไหมครับ
อืม ใช่ค่ะ ผลกรรมนั่นเอง
ครับ ซึ่งก็เชื่อกันว่าจะส่งผลร้ายย้อนกลับมาหาคนที่ทำ ส่วนพูดปดก็คือการโกหก การไม่พูดความจริง ต่อบุคคลที่ระบุชัดเจนเลยว่าเป็นบุพการี
ค่ะ
คำถามแรกที่ผุดขึ้นมาในหัวผมเลยก็คือ ทำไมล่ะทำไมการโกหกบุพการี ถึงถูกยกขึ้นมาเป็นประเด็นเฉพาะขนาดนี้ จนถึงขั้นต้องมีคำว่าวิบากกรรมมากำกับไว้ด้วย
อืม น่าคิดนะคะ
มันต่างจากการโกหกเพื่อน โกหกคนรู้จัก หรือโกหกคนอื่น ๆ ในสังคมยังไง ในมุมมองที่สะท้อนผ่านชื่อหัวข้อนี้ครับ ทำไมการกระทำแบบเดียวกันเนี่ยถึงมีราคาที่ต้องจ่ายต่างกัน ขึ้นอยู่กับว่าเราทำกับใคร โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับบุพการี
เป็นคำถามที่เป็นหัวใจสำคัญเลยนะคะ แล้วคำตอบเนี่ยก็น่าจะซ่อนอยู่ในรากฐานความคิดเรื่อง ความกตัญญูรู้คุณ หรือกตัญญูกตเวทิตา ซึ่งเป็นคุณธรรมที่แบบว่าได้รับการเน้นย้ำอย่างมากเลยในวัฒนธรรมไทย แล้วก็อีกหลาย ๆ สังคมในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เราเนี่ยแหละค่ะ
อ๋อ เรื่องความกตัญญู
ใช่ค่ะ แนวคิดนี้มองว่าบุพการีโดยเฉพาะพ่อแม่เนี่ยเป็นผู้ให้ชีวิต ให้การดูแลอุปการะเรามา คือเป็นหนี้บุญคุณที่ใหญ่หลวงมาก การตอบแทนบุญคุณก็เลยถือเป็นหน้าที่แล้วก็เป็นความดีอันสูงสุด
ครับ
แม้ว่าการกระทำที่ไม่ดีต่อบุพการี ไม่ว่าจะเป็นทางกาย วาจาหรือใจเนี่ย ก็เลยมักจะถูกมองว่าเป็นบาปหนัก หรือบางทีอาจจะถึงขั้นเป็นอนันตริยกรรมในทางพุทธศาสนา
โอ้โห ขนาดนั้นเลย
ค่ะ แม้ว่าการโกหกอาจจะไม่ถึงขั้นนั้นโดยตรงนะคะ แต่ก็ถือเป็นมุสาวาทซึ่งก็เป็นหนึ่งในศีลห้าอยู่ดี
ครับ
การมีอยู่ของชื่อหัวข้อแบบนี้เนี่ย จึงสะท้อนถึงระบบคุณค่าที่ให้ความสำคัญอย่างยิ่งยวดกับความสัมพันธ์แนวดิ่งแบบนี้ แล้วก็พยายามตอกย้ำบรรทัดฐานทางสังคมว่า การปฏิบัติต่อบุพการีเนี่ยต้องเป็นไปด้วยความเคารพ ความซื่อสัตย์แล้วก็สำนึกในบุญคุณ
อืม
การโกหกท่านก็เลยไม่ใช่แค่เรื่องผิดศีลธรรมทั่วไป แต่มันเป็นการ ทำลายความไว้วางใจ แล้วก็อาจจะทำร้ายจิตใจผู้มีพระคุณสูงสุด ซึ่งก็อาจนำไปสู่วิบากกรรม หรือผลกระทบเชิงลบที่รุนแรงกว่าปกติได้ค่ะ
การเชื่อมโยงกับแนวคิดเรื่องกตัญญูนี่ทำให้เข้าใจบริบทมากขึ้นจริง ๆ ครับ แต่ในขณะเดียวกันมันก็อดคิดต่อไปไม่ได้ว่า แล้วในทางปฏิบัติล่ะครับ แนวคิดนี้มันถูกนำไปใช้อย่างไร
อือหือ การเน้นย้ำเรื่องวิบากกรรมจากการโกหกพ่อแม่เนี่ย มันส่งผลต่อรูปแบบการสื่อสารในครอบครัวจริง ๆ หรือเปล่าครับ อย่างเช่น มันอาจจะทำให้ลูกบางคนไม่กล้าพูดความจริงบางอย่างที่คิดว่าพ่อแม่อาจจะไม่พอใจเพราะกลัวบาปหรือกรรมตามสนองหรือเปล่า
ประเด็นนี้น่าคิดมากครับ มันสร้างความสัมพันธ์บนฐานของความกลัว มากกว่าความเข้าใจหรือเปล่าครับ
นั่นเป็นประเด็นที่ซับซ้อนแล้วก็น่าพิจารณาอย่างยิ่งเลยค่ะ ถ้าเราเชื่อมโยงสิ่งนี้เข้ากับภาพรวมที่ใหญ่ขึ้นนะคะ การเน้นย้ำเรื่องผลกรรมเฉพาะทางแบบนี้ อาจจะมองได้ว่าเป็นเหมือน กลไกควบคุมทางสังคม social control mechanism อย่างหนึ่งก็ได้นะคะ
อ๋อ เป็นกลไกควบคุม
ใช่ค่ะ ที่ใช้ความเชื่อทางศาสนาหรือวัฒนธรรม มาเป็นเครื่องมือในการกำกับพฤติกรรม เพื่อรักษาโครงสร้างความสัมพันธ์แบบเดิมๆ ที่เน้นการเคารพผู้อาวุโส แล้วก็ลำดับชั้นในครอบครัวเอาไว้
เข้าใจครับ
อย่างไรก็ตามนะคะ ในโลกยุคปัจจุบัน ที่แนวคิดเรื่องสิทธิส่วนบุคคล ความเท่าเทียมในความสัมพันธ์ แล้วก็การสื่อสารสองทางแบบเปิดอกเนี่ย มันได้รับความสำคัญมากขึ้น
ใช่ครับ สมัยนี้ต่างไปเยอะ
ค่ะ แนวคิดเรื่องวิบากกรรมจากการโกหกพ่อแม่แบบเนี้ยก็อาจจะถูกตั้งคำถาม หรือถูกมองว่าไม่ค่อยสอดคล้องกับพลวัตครอบครัวสมัยใหม่ได้เหมือนกันนะคะ
อืม
มันอาจจะกลายเป็นอุปสรรคต่อการสร้างความสัมพันธ์ที่โปร่งใสแล้วก็ไว้วางใจกันจริง ๆ ก็ได้ เพราะถ้าการสื่อสารถูกจำกัดด้วยความกลัวผลกรรมเนี่ยความจริงใจมันก็อาจจะเกิดขึ้นได้ยากนะคะ
นึกภาพตามแล้วเห็นความตึงเครียดเหมือนกันนะครับ ระหว่างแนวคิดดั้งเดิมที่สะท้อนผ่านชื่อหัวข้อนี้ กับความเป็นจริงของชีวิตครอบครัวในปัจจุบัน พอนึกย้อนไปถึงพวกเรื่องเล่านิทานพื้นบ้าน หรือแม้แต่ละครทีวีไทยเนี่ย
ค่ะ
มีเยอะเลยนะครับ
ใช่ครับ
ใช่ครับ หลายครั้งเราก็จะเห็นพล็อตเรื่องที่ตัวละครทำไม่ดีกับพ่อแม่ แล้วชีวิตก็ตกต่ำเจอเคราะห์กรรม หรือในทางกลับกันตัวละครที่กตัญญูมากๆ ก็จะเจริญรุ่งเรืองได้ดิบได้ดี อันนี้เป็นแค่ตัวอย่างสมมตินะครับ ไม่ได้มาจากแหล่งข้อมูลที่เรามีเลย
อืม เข้าใจค่ะ เป็นการเชื่อมโยงกับสิ่งที่เห็นเห็นกัน
ครับผม แต่เป็นการเชื่อมโยงกับสิ่งที่พบเห็นได้ในวัฒนธรรมป๊อปๆของเรานี่แหละ
ค่ะ
ที่เหมือนคำเตือนใจ หรือเป็นเหมือนCode of Conduct อย่างไม่เป็นทางการว่าความสัมพันธ์กับบุพการีเนี่ยมันศักดิ์สิทธิ์นะ แล้วการโกหกในความสัมพันธ์นี้มีราคาที่ต้องจ่ายสูงกว่าปกตินะ อะไรแบบนี้
ถูกต้องเลยค่ะ เรื่องเล่าเหล่านี้ทำหน้าที่เหมือนเป็นหลักฐานเชิงวัฒนธรรมเลยนะคะ ที่มาสนับสนุนความเชื่อเรื่องผลกรรมเฉพาะทางนี้ ให้มันดูน่าเชื่อถือ แล้วก็ฝังรากลึกในจิตสำนึกของผู้คน
ครับ
แต่สิ่งสำคัญที่เราต้องย้ำกันอีกทีคือ การพูดคุยของเราวันนี้เนี่ยมันอยู่บนฐานของการตีความจากชื่อหัวข้อเท่านั้นเลยนะคะ เราไม่มีข้อมูลจริง ๆ ว่าวิบากกรรมที่ผู้เขียนต้นฉบับเขาหมายถึงเนี่ยมันคืออะไรกันแน่
ใช่ครับ อันนี้สำคัญมาก
เป็นผลกระทบทางจิตใจ ทางสังคม หรือว่าเป็นเรื่องเหนือธรรมชาติ มันมีลักษณะยังไง เกิดขึ้นเมื่อไหร่ อันนี้เราไม่รู้เลย
ไม่มีข้อมูลตรงนั้นเลย
ค่ะ ดังนั้นเราก็เลยไม่สามารถสรุปได้ชัดเจนนะคะว่าแนวคิดนี้มันมีผลกระทบจริง อย่างไรในปัจจุบัน แต่การมีอยู่ของหัวข้อนี้เองเนี่ยก็เป็นข้อมูลที่น่าสนใจในตัวมันเองแล้วนะคะ
อืม
มันบ่งชี้ว่าอย่างน้อยก็ยังคงมีผู้ที่เชื่อหรือให้ความสำคัญกับแนวคิดนี้อยู่ แล้วก็ต้องการจะสื่อสารมันออกมา เรื่องนี้ก็ทำให้เกิดคำถามสำคัญขึ้นมาว่า ในยุคที่ข้อมูลข่าวสารมันเปิดกว้าง การสื่อสารเปลี่ยนไป มุมมองต่อครอบครัวความสัมพันธ์ก็หลากหลายขึ้นเยอะเลย
ครับ
แนวคิดเรื่องวิบากกรรมจากการโกหกพ่อแม่แบบนี้ จะยังคงมีอิทธิพลอยู่มากน้อยแค่ไหน แล้วมันปรับเปลี่ยนหรือว่าถูกตีความหมายไปอย่างไรบ้างในสังคมปัจจุบันคะ
เป็นคำถามที่น่าสนใจมากครับ เพราะมันสะท้อนถึงการปะทะกันหรือการปรับตัวระหว่างค่านิยมดั้งเดิมกับวิถีชีวิตสมัยใหม่จริง ๆ การที่เราได้มาสำรวจแค่ชื่อหัวข้อนี้ก็เหมือนได้เปิดหน้าต่างบานเล็ก ๆ เข้าไปดูชุดความเชื่อหนึ่ง ที่เคยหรืออาจจะยังคง มีบทบาทในการหล่อหลอมความคิดและก็พฤติกรรมของผู้คนในสังคมเกี่ยวกับครอบครัว
ค่ะ
ถ้าจะลองสรุปสิ่งที่เราคุยกันมานะครับ จากหัวข้อวิบากกรรมต่อผู้พูดปดกับบุพการี แม้จะเป็นแค่วลีสั้นๆนะครับ แต่มันก็เปิดประเด็นให้เราได้สำรวจลึกลงไปในหลายมิติเลย
อืม
ทั้งความหมายของคำว่า บุพการี แล้วก็วิบากกรรมในบริบทวัฒนธรรมไทย การเชื่อมโยงกับแนวคิดเรื่องความกตัญญู แล้วก็การตั้งคำถามถึงผลกระทบของแนวคิดนี้ ต่อพลวัตความสัมพันธ์ในครอบครัวยุคปัจจุบันด้วย
ใช่ค่ะ
เราเห็นได้ชัดว่าชื่อหัวข้อนี้มันสะท้อนการให้ความสำคัญที่สูงมาก กับการปฏิบัติต่อบุพการี โดยเฉพาะเรื่องความซื่อสัตย์แล้วก็มีการเน้นย้ำถึงผลกระทบเชิงลบที่รุนแรงเป็นพิเศษเลยสำหรับการพูดปดต่อท่าน
ค่ะ เน้นย้ำมาก
และทั้งหมดนี้มันหมายความว่ายังไงล่ะ ก็อาจจะหมายถึงการที่เราได้ตระหนักถึงรากฐานทางความคิด แล้วก็ระบบคุณค่าบางอย่างที่มันแฝงอยู่ในภาษา วัฒนธรรมของเรา ซึ่งมันก็ส่งอิทธิพลต่อความคาดหวัง แล้วก็ปฏิสัมพันธ์ของผู้คน โดยเฉพาะภายในสถาบันครอบครัวนั่นเองครับ
ขอเสริมอีกประเด็นหนึ่งได้ไหมคะ
เชิญเลยครับ
คือการที่หัวข้อนี้ระบุผู้รับผลกระทบของการโกหกไว้อย่างเฉพาะเจาะจงมาก ว่าเป็นบุพการีไม่ใช่คนทั่วไปเนี่ย มันยิ่งตอกย้ำให้เห็นถึงโครงสร้างความสัมพันธ์เชิงอำนาจ หรือไฮรากีที่ค่อนข้างชัดเจนภายในครอบครัวแบบเอเชียหลาย ๆ แห่งเลยนะคะ
อ๋อ เรื่อง hierarchy
ใช่ค่ะ ซึ่งให้สถานะและความสำคัญกับบุพการีในระดับที่สูงกว่าสมาชิกคนอื่น ๆ การกระทำเดียวกันคือการโกหกเนี่ย ก็เลยถูกให้ความหมายและคุณค่าที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลย ขึ้นอยู่กับว่าผู้ถูกกระทำคือใครในโครงสร้างความสัมพันธ์นั้น
อืม น่าสนใจมากครับจุดนี้
นี่คือสิ่งที่น่าสนใจค่ะ แม้เราจะไม่มีรายละเอียดเลยว่าวิบากกรรมนั้นคืออะไร แต่แค่การดำรงอยู่ของโครงสร้างความคิดที่สะท้อนผ่านชื่อหัวข้อนี้ ก็เพียงพอที่จะกระตุ้นให้เราตั้งคำถาม แล้วก็ใคร่ครวญต่อได้แล้วค่ะ
ครับผม
แล้วก็นี่อาจจะเป็นประเด็นสุดท้ายที่อยากจะฝากให้ผู้ฟังลองนำไปขบคิดต่อยอดกันดูนะคะ ลองมองพ้นไปจากเรื่องวิบากกรรมหรือผลกรรมตามความเชื่อ ที่หัวข้อนี้อาจจะชี้นำไปทางนั้น
ครับ
ในทัศนะส่วนตัวของแต่ละท่านอะไรคือรากฐานที่สำคัญที่สุดของการสื่อสารที่ดีในครอบครัวยุคปัจจุบันคะ ความซื่อสัตย์ที่เกิดจากความกลัวผลกรรม เทียบกับความซื่อสัตย์ที่เกิดจากความไว้วางใจ ความเคารพซึ่งกันและกัน แล้วก็ความปรารถนาที่จะเข้าใจกันอย่างแท้จริงค่ะ
อืม
แบบไหนจะนำไปสู่ความสัมพันธ์ที่ยั่งยืน แล้วก็เปี่ยมสุขมากกว่ากัน แล้วเราจะสร้างบรรยากาศที่เอื้อต่อการสื่อสารแบบหลัง ให้เกิดขึ้นจริงในครอบครัวของเราได้อย่างไรในโลกที่มันซับซ้อน แล้วก็เต็มไปด้วยความท้าทายอย่างทุกวันนี้ค่ะ
โห เป็นคำถามปลายเปิดที่ท้าทายความคิด แล้วก็ชวนให้เรากลับไปสำรวจความสัมพันธ์ในครอบครัวของตัวเองจริง ๆ ครับ สำหรับวันนี้การทดลองทางความคิดของเราในการเจาะลึกความหมายเบื้องหลังชื่อหัวข้อ วิบากกรรมต่อผู้พูดปดกับบุพการี ก็คงจะจบลงประมาณนี้นะครับ
ค่ะ
แม้จะไม่มีเนื้อหาจากต้นฉบับเลย แต่ก็หวังว่าการสำรวจเชิงตีความนี้จะเป็นประโยชน์ แล้วก็อาจจะจุดประกายความคิดให้กับผู้ฟังได้ไม่มากก็น้อยนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามครับ
ขอบคุณค่ะ